สวัสดีครับทุกท่าน กระแสฟุตบอลโดยผมพี่เทพเทพฟุตบอลนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้มีข่าวคร่าวๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะข่าววันนี้ แมนยูลุกทาบ มัสลาอุยนะครับ หลังจากที่เวสต์แฮมเขาดิวล่มไปนะเมื่อคืนนี้ก็ข่าวรายงานมา มีข่าวเจรจาระหว่างไอ้ นุแซมัสลาอุย และเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับล่มลงอย่างเป็นทางการ แมนยูไนเต็ดก็เลย ไปเปิดโต๊ะเจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิก นะ เพื่อหวังจะดึง นักเตะโมร็อกโกคนเนี้ย เข้ามาอยู่ในสังกัด ให้ได้นะหลังจากมีความสนใจตอนแรกๆไป นักเตะก็อยากมานะ ก็คือขุนค้อนเวสต์แฮมอ่ะเขา ไปคุยกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะ ตกลงค่าตัวประมาณสิบห้าล้านปอนด์ รวม add-on นะแต่สุดท้ายก็เจรจาล่มเพราะว่าไม่สามารถ ตกลง ข้อตกลงกับเอเจนต์ของนักเตะได้นะก็เลยเปิดทางให้แมนยูเนี่ย ได้เข้าไปมีบทบาทเข้าไปคุย โดยค่าตัวที่แมนยูจะต้องจ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์นะ แต่ ยังไงก็ตามนะ ข้อตกลงหรือว่าดีลเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นได้ก็ เนื่องจาก มีข้อแม้อยู่ข้อแม้หนึ่งก็คือ ต้องขาย แอรอน วานิสก้าหรือไอ้แมงมุมเนี่ยออกไปให้ได้ก่อน แต่คราวเนี้ย ดีลมันจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ก็คือ เวสต์แฮมเนี่ย เขาต้องการตัวของอ่า แอรอน วานิสก้าเนี่ยอยู่แล้วนะ แมนยูก็เลยต้อง เหมือนมีความหวังขึ้นมาเพราะว่าถ้าปล่อยถ้าเวสต์แฮมมันสนใจใช่ไหม ได้ไปที่เวสต์แฮม ตกลงกันได้เงี้ย คราวเนี้ย มัสลาอุยก็ จะได้มาร่วมทีมกับแมนยู ตอนนี้ก็คือ มัสลาอุยเนี่ยเขาเคยร่วมงานกับอีริกเทนฮากมาก่อนนะทุกคน แล้วก็ เขาอยาก เขาอยากมาทำงานกับเจ้านายเก่าว่างั้น แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ดีให้กับเขา ยังไงก็ตามนะ ก็ เราต้องคอยดูต่อไปนะติดตามข่าวตัวนี้ต่อไปนะ แล้วก็แมนยูก็ยังไม่ได้สนใจแค่ตัวเขาคนเดียวนะตอนนี้ก็ ยัง ไม่ได้ตัดดีลของ มันไทเดลิกออกไปนะ แต่คาดว่าดีลที่สามเนี่ยน่าจะเป็น ทางด้าน เนี่ยมัสลาอุยนี่แหละ นะครับข่าวแมนยู คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวก็ไปต่อกันอีกหน่อยนะ ไปดูทางด้านลิเวอร์พูลกันบ้าง เซฟฟันเดนเบิร์ก ปราการหลังลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับว่าค่าตัวยี่สิบล้านปอนด์ของตัวเองนั้นอ่ะ มันแพงเกินไป ท่ามกลางกระแสเออ การย้ายทีมของเขาในซัมเมอร์เนี่ยนะ เขาพูดว่า ผมรู้ว่าตลาดทุกวันนี้ราคาสูง สำหรับราคาที่พวกเขาต้องการเจรจา สำหรับราคาที่พวกเขาต้องการจากผม อันนั้นหมายถึงลิเวอร์พูลนะอาจคิดว่ามันถูกต้อง เพราะผมมีฤดูกาลที่ดีหากพวกเขาต้องการสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์มันก็ค่อนข้างข้างมากอืม คือมันไม่ได้ตีราคามันไว้ ประมาณนั้นนะ เขาตีราคาตัวเองนะ เขาบอกว่าสักประมาณสิบห้าล้านอะไรแบบนี้สิบ ไม่เกินยี่สิบล้าน แต่ลิเวอร์พูลนู่นตั้งขึ้นไปนะ ยังไงเขาก็หวังว่าเขาจะ ย้ายออกอะเนาะด้วยราคาที่มันไม่ไม่แพงมาก แล้วก็มีรายงาน ว่าทีมของอาร์เน่สล็อตเนี่ย พร้อมขายฟันเดนเบิร์กออกจากสโมสรนะหากได้ค่าตัวยี่สิบล้านปอนด์ ซึ่งดูเหมือนแบบว่ามันไม่มีสโมสรไหนจะสนใจนะ ยังไงก็ รอดูต่อไปแล้วกัน นะ มาอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะทิ้ง ทิ้งท้ายไว้ให้หน่อย มันมีข่าวว่า ทีมดังของพรีเมียร์ลีกเนี่ยติดต่ออาร์เซนอลขอยืมแรมเดลนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยแสดงความสนใจที่จะยืมอารอนแรมเดล นายทวารของอาร์เซนอล ตามรายงานของเดอะซันนะ นูโน่เอสปิริโตซานโตเนี่ย กุนซือทีม ทีมฟอเรสต์เนี่ย ต้องการแรมเดลเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีม แต่ว่า ผู้จัดการทีมเนี่ยหรือว่าทีมของฟอเรสต์เนี่ยไม่อยากจ่ายห้าสิบล้านปอนด์ ตามที่อาร์เซนอลเนี่ยได้เสนอมานะ ในทางกลับกัน เจ้าป่าฟอเรสต์เนี่ยยินดีที่จะเสี่ยงรอให้อาร์เซนอลยอมปล่อย ผู้รักษาประตูคนเนี้ยวัยยี่สิบหกปีเนี่ยออกไปแบบ ยืมตัวในช่วงท้ายตลาดนักเตะ นะที่ใกล้จะจบลงเนี่ย แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อเสนออะไรอ่ะที่ตกลงกันแล้ว เหมาะสมสำหรับแรมเดลเลยแต่มีหลายสโมสร ในพรีเมียร์ลีกนะ กำลังจับตามองอยู่ ฟอเรสต์คิดว่าการจ่ายค่าจ้างทั้งหมด ของแรมเดลบวกกับโบนัสก้อนโตเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขามีโอกาสเซ็นสัญญากับนักเตะได้จริงๆนะ แต่ยังไงก็ตามนะ มันก็มีความความเสี่ยงสูงเหมือนกัน เนื่องจากเป้าหมายหลักอีกคนหนึ่งอย่าง แซมจอห์นตันเนี่ยมือกาวของคริสตัลพาเลซเนี่ย เขาอาจย้ายไปทีมอื่นโดยไม่โดยมีหลายทีมให้ความสนใจ อาร์เซนอลก็ต้องหาคนมาแทนที่แรมเดล นะจะปล่อยออกไปมั่วซั่วตัวเองไม่มีประตูนี่งานเข้านะ แต่ก็ยัง ไม่สามารถตกลงกับวูฟเพื่อปิดดีลกับ แดนเบลลี่ได้ นะ ปืนใหญ่ต้องการรักษาแบบ ผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้เป็นตัวสำรองของ เดบิดลายานะแต่ค่าตัวของเบลลี่นั้นมันสูงอ่ะ นะ และตอนนี้นักเตะเขาก็ได้ สัญญาฉบับใหม่ไปแล้วด้วย นะ ทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงก็ ร่วม คอมเมนต์เข้ามานะครับมาพูดมาคุยกัน วันนี้ก็คงจะมีข่าวมาประมาณนี้ จาก พวกเราทีมงานกระแสฟุตบอลโดยผมพี่เทพเทพฟุตบอล ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ